ก็แกหวัดไปเยี่ยมชม YouTube กันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมคนเดิม Saamazu Suwai กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดแค่อยากจะมาทำประกาศเกี่ยวกับที่ว่าในเดือนหน้าเนี่ยผมค่อนข้างจะมีอะไรหลายๆอย่างมากก็ทำแบบเดือนหน้าคือแบบมันยุ่งมากๆเลยนะจนแบบในบางครั้งเนี่ยทั้งสัปดาห์ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเลยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเลยนะ มาเดี๋ยวผมจะขอขึ้นปฏิทินเดือนหน้าให้ดูแล้วกันนะนะ นี่เห็นยังปฏิทินเดือนหน้า ก็จะเห็นได้ว่าในปฏิทินนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีๆอยู่ด้วยกันสองสีก็คือสีเขียวกับสีแดง อือฮึก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะ ก็สำหรับสีแดงเนี่ยก็จะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมซึ่งในเดือนมกราหรือว่าเดือนหน้าเนี่ย มันก็ยังจะหยุดอยู่ใช่ไหมก็คือจะหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ ซึ่งปกติในทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะทำการอัดคลิปที่จะลงวันพุธ แล้วก็เอามาเริ่มมาตัดต่อในวันจันทร์เว้ย ซึ่งถ้าเกิดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ถูกหยุดไปเนี่ยผมก็จะไม่สามารถ เออนั่นแหละผมก็จะไม่สามารถตัดคลิปลงให้ทันวันพุธได้ก็เลยขอหยุดลงคลิปวันพุธไปเลยแล้วกันนะ แต่สำหรับในสัปดาห์นั้นเนี่ยผมยังลงคลิปวันเสาร์ได้อยู่เหมือนเดิม แต่สัปดาห์ต่อมาเนี่ยผมติดสอบเลยนะโอ้โห ซึ่งความจริงมันก็สอบเพียงแค่สามวันเองนั่นแหละแต่ผมอยากจะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยในการอ่านหนังสือ ก็เลยขอหยุดไปทั้งสัปดาห์เลยแล้วกันนะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หรือว่าก่อนช่วงปีใหม่พอดีนะ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะขออวยพรล่วงหน้าให้ก่อนเลยแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าในปีนี้เนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ทุกข์ยากลำบากมากมาย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่มีช่วงเวลาที่ทุกข์ยากลำบากมากมายด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกจริงไหมล่ะในปีนี้เนี่ย มันก็ยังคงมีช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันในปีนี้อยู่ด้วย ดังนั้นผมจึงอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์เศร้าใจเสียใจก็ปลดทิ้งมันไว้ในเพียงปีนี้เถอะนะครับ แล้วก็เริ่มเดินทางด้วยกันใหม่ภายในปีหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบุยบุยสวัสดีฮะ